โป้มแซ่บ ซะ
ครับ
กินให้เป็นยาดูพี่น้องกินหลายก็บ่ได้ดอก พลังใบบะ เห็ดทำไมไม่เห็นแจกเลย ที่ยังไม่ได้แจกเห็ด สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สุคน มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเก็บยอดมะระ สิไปกินกับตำขนมจีน มันสิขมแฮงบ่ทิว ฮะ เคยกินหรือยัง
เคย
มาเบิ่งใกล้ๆ มานี่ฮะ ยอดมันแบบงามมาก แต่บ่มีหมาก ปลูกเอากินยอดบ่ทิว
มันมีอยู่
แต่ว่ามันใส
ครับ
กินให้เป็นยาดูพี่น้องกินหลายก็บ่ได้ดอกจ้ะ มะระมันบ่แม่นแนวแซ่บเนาะทิว ปุ๋ยหมักบ่นี่บ่หรือหยังนี่ นี่ มันเป็นเน่า ใส่ทิว บ่มีหมากเลยจ้ะ สิไปกินยั่วๆ แน่ เจ็ด เขาจะปลูกกินยอดขนาดอีหลี
ยายเอาไปแล้ว
แม่นแหละ ตอนจักโมง
ตอนเกือบเที่ยง 19
โม แม้แต่อันเดียวเด้ทิว หมดแล้วหาผัก อันนี้เป็นใบกระท่อม เขาบอกว่าถ้ายำยำยำสิมีแบบพลังเหรอ พลังใบบ่
เขาไม่อีกอะ
คือบ่บอก เคยซิมหรือยัง
เคยแล้ว
ใบอ่อนขมบ่ เอ้ย ใบแก่ขมบ่
ขมเบิด
หรือว่าเป็นเพราะใบแก่หรือเปล่า ใบอ่อนหรือเปล่า มานี่ครับ ลองลอง เขาเจ้าคือหย่ำคือแซ่บซะซะ พี่น้องเบิ่งนะ เพิ่นปลูกมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์เตี้ยพร้อม เพิ่นเฮ็ดคูคืออยู่อัมพวาเลยเด้ ได้กินแน่นอน ลาวเป็นเกษตร อันนี้เด้อจ้ะ เกษตรทฤษฎีใหม่ อันนี้เป็นอะโวคาโด หมากอะโวคาโดแล้ววันนี้
แม่น
ขอซิมเบิ่งก่อนเด้อว่ามันผ่านอยู่บ่ เพิ่นปลูกก็ส่งให้เมียเพิ่นร้านก๋วยเตี๋ยว ขอไปซิมเบิ่งก่อน สำนี้ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่คู่สุคน มื้อนี้แอพาพี่น้องมากินตำข้าวปุ้น อันนี้หอยดอง แอนนาวา Channel เพิ่นเฮ็ดมาให้น้องสาวจ้ะ ครับ ตีนไก่ หอยดองเจ้านี่แซ่บแซ่บเจ้าใน TikTok หม้อแบตข้างหลังมาจากก้านปลาเมื่อคืน เดี๋ยวกินก่อนเด้อ เดี๋ยวสิตอบคำถามท้ายคลิปเนาะ เพราะว่าหลายคนเตือนมาแล้วกินไปคุยไปสิฟังบ่รู้เรื่องหั้นนะ ตอนกินเนี่ยก็คุยเรื่องอื่นไปเนาะ ตอนสำคัญเดี๋ยวสิตอบให้เนาะ เพราะว่ามีคนถามว่าทำไมไม่เห็นแจกเห็ดเลยนะ ว่าจะแจกเห็ดเนาะ เดี๋ยวตอบให้ท้ายคลิปเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนเด้อ ปลาหมึก ยอดมะระกินได้ก็ดีจ้ะ สรรพคุณเพิ่นหลายเนาะ ขมก็อดเอา ประมาณเนาะ
แซ่บนะหอยดอง
เจ้าดัง TikTok บะ
จืด
จืดแห้งเจ้าข่าวมาเหี่ยงมาขายปะ
มาบวช บวชอีกแล้ว
ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว
งามอ่ะ
250 บาท พร้อมส่งนะคะ
200ค่าส่ง50กินไหนบ่เคยกินมังเงาะ
หลังบ้านไอ้นี่แหละกำลังซุก มะละแซ่บขนาดเลย ทอดมะละยั่วๆหวานบกขม
หวาน
กินเบิ่ง จืดขนาดเลยอะ
หอยดองมันปุ่มเข้าไปแซ่บเลยบ่เค็มแน่ง ได้บะเขือมาใส่
เรียบร้อย แล้วมาแล้วเบอร์เสียส่วนแล้วกัน เพราะว่าเรื่องหนัก
FC เจ้ามา อยู่บ้านกุดฮู
ไม่ได้
เรามาซื้อน้ำปั่นแล้วเราก็บอกว่า อันนี้ เฮิน ไปอายอยู่บ่ เธอบอกว่าแม่นเราไปใส่ไปหาเฮ็ด เขาเป็น FC ลาวเบิ่งตั้งแต่ลาวรีวิวขายมะขาม ดองกับน้องสุดทองมะขามเพชรบูรณ์
เรามีบะ
เออ เราบอกอ้าวบ่ เขาเบิ่งล่ะเขาก็ติดตามเราเรื่อยๆ
ขอบคุณหลายๆเลยจ้ะเด้อ
จ้า ขอบคุณหลาย ๆ จ้า
เมื่อกี้ก็มี FC มาหาแต่คอยบ่อยู่จ้ะ
คอยไปเจ้าไปใส่
ไปหาเฮ็ดจะ บ่ได้ หมดแล้วอยากมาหาคอยต้องนัดล่วงหน้านะ จำเนาะ ครับ ผักบุ้ง รีสอร์ทจืดขนาดเลยอะ จืดจืดมาเลย ต้องเทนี่ใส่แอน เออว่ะ แบบนี้เลย ยั่วๆ ข้าวโป่งแซ่บ สงสารดาวยั่ว ยังไม่หมดปาก คุณพ่อ คุณแม่ เอา อ้าวเห็นคือเราอยู่ข้างหลังบ่แม่นฮะอีโพพี่หลอกกลางเว้นหะ
อืม อืมแฮป เออคอยสิไปเรียนออนไลน์เลือกลูกคอยเลือกอยู่กับเจ้าเด้อ
อีหลีนะ
แม่โคลูกโคเลือกแล้วจะอยู่กับป้าอายถ้าแม่ไม่มาจริงๆค่อยไปอยู่กับป้าทิพย์
บ่
ก็เลยทำไมจะนอนรอพ่อกับแม่ที่บ้านป้าอายนี่แหละนะ
เมื่อใด
มื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อตื่นมื้อตื่นสี่มื้อ ห้ามไปซ่อน ไปซ่อนก็เอาหลานไปนำ
เจ็ดจังโมง เริ่มจังโมง
5 โมงเป็นต้นไป
โอเคไปยิงสนุกกับหลานไปนำละ
จ้ะ หนูเลือกแล้วหนูอยากอยู่กับแม่อาย
โคเลือกแล้วบ่
โคเลือกแล้วบอกให้ไปอยู่กับป้าทิพย์ไม่พ่อกับแม่มาก็ไปรับหนู
อืมอืม
เออแล้วถ้าตอนเช้าล่ะ ก็ไม่เป็นไรหนูนอนรอบ้านป้าอาย เราเลือกแล้วได้
ตอนเช้าหยัง
ไปโรงเรียนเฮาก็สิปลุกอ่ะ
ไปส่งเหรอวะ นอนอยู่นี่เลย
อืม อืม ถ้ามาเที่ยงคืนตี 1พุ่น
อ๋อ
จะบ่สิรับหน้าที่ไปส่งหลาน <laughs> ให้หลานขึ้นรถรับส่งให้มันทันได้
แม่นบ่ ได้จังมือแล้วถ้าเบิ่งเดี๋ยวเราก็แล่นไปหาป้าแล้ว
บ่หนูเลือกอยู่แล้วหนูอยากอยู่กับป้าอาย
อยากมีสตอเนาะ
อืม ขออนุญาตใส่มือเลยจ้ะ บ้านข่อยกินจังซี่เนาะค่ะเนาะ อืม
ครับ ได้ก่อน แซ่บยอนหอย อาทิตย์หนึ่งค่ะ
สี่มื้อ
หอยวันที่ 25
25
จบหลักสูตร
อืม จบหลักสูตร รวยเลยบัดนี้
ไปเรียนให้หยังคะ
เรียนเพื่อเพิ่มความรู้
อืม เฮ็ดออนไลน์บะ
แม่น ขายสินค้านำเข้า ลอง
Example ดู
เช่นแบบ สินค้าพีจีน สินค้าแบบ บ่ฮู้คือกันถ้าเบิ่งเอาสิเซอร์ไพรส์ <laughs> บ่ฮู้ประเด็นก็บ่ฮู้
ใน TikTok บะ
อืม เอ้ยลูก อืม
Facebook เหรอ
อืม
ยิงแอดบะ
อืม
ใครยิงใคร
แล้วแต่กลุ่มเป้าหมายแล้วแต่สินค้า แล้วแต่เขาสิยิงเนาะยิงหลายแบบนี้นะ
ดีแต่ว่ามีหอยมาซอย
ข่อยอิ่มแล้วเด้อข่อยปวดเยี่ยว <laughs> ข่อยสิเมื่อได้แบบนี้นะ
อิ่มแล้วบ่
ก็เห็นแล้วว่า
จะมา pre-order บ่
ผู้ใดสนใจกะ
ทักมาเด้อแต่อาจจะไม่ได้ลายนี่แต่ประมาณนี้
ประมาณนี้แหละ สวยแบบนี้
สนใจ ทักมาที่
Line ID Line KPP 12345 แอดมาได้เลยค่ะ เพิ่นบอกอ่านกับ 0924736909
ขอบคุณเด้อแขกรับเชิญ ฮะ เงาะล้างปากก่อนจ้ะอิ่มแล้ว เงาะบ่ค่อยร่อน โล40 บาทเนาะ เห็ดทำไมไม่เห็นแจกเลย ที่ยังไม่ได้แจกเห็ดเพราะว่าเห็ดยังไม่ได้มาจากฝรั่งเศสนะคะและอีกอย่างหนึ่งคือพ่อใหญ่ตั้งแต่ไอมานี่ลาวก็ไปอยู่ทางภาคใต้ ไปซื้อเรือไปเฮ็ดเรือเราไป กลับไปเทื่อหนึ่งที่ไอบอกนะกลับไปเทื่อหนึ่งที่ไปเจอกับแม่ใหญ่นั่นน่ะเราอยู่อาทิตย์เดียว แล้ววันนี้เรา เวียกของเราหลายเราบ่มีเวลาที่สิมาส่งให้อายนะคะมันก็เลยยังอยู่ฝรั่งเศสอยู่นะคะทุกคนและตอนนี้พ่อใหญ่เพิ่นก็ยังบ่กลับไปเฮือนนะคะเป็นเหตุผลว่าทำไมอายยังบ่เฮ็ดคลิปแจกเห็ดนะคะทุกคนจ้ะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่มีให้อายเสมอมาขอบคุณค่ะบ๊ายบาย